ตอนที่ร้อยเอ็ดตำรวจเร่งระดมกวาดล้างเด็กแว้นแข่งรถในทางสาธารณะจับกลุ่มรถแต่งซิ่ง วันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกาบริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดแถลงการจับกลุ่มกรณีกวาดล้างการแข่งรถในทางตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคสี่ได้มีนโยบายให้ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดระงับยับยั้งหรือแก้ไขปัญหาการแข่งรถในทางหรือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นการรวมกลุ่มหรือมั่วสุมในลักษณะหรือโดยพฤติการที่น่าจะเป็นการนำไปสู่การแข่งรถในทางอันเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญและเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ซึ่งในปัจจุบันยังปรากฏข่าวหรือเหตุการณ์แข่งรถในทางการขับรถในลักษณะผิดปกติวิสัยของการขับรถขับรถเสียงดังขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆตลอดจนเกิดเหตุคดีโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์ในหลายพื้นที่และยังปรากฏมีคดีคนร้ายนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับคดีประทุษร้ายต่อร่างกายและคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก่อให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัวอาชญากรรมและความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชน พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดในกรณีดังกล่าวตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้สั่งการให้สถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในสังกัดระดมกวาดล้างป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางดำเนินการตามมาตรการตรวจยึดรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ดัดแปลงสภาพท่อเสียงดังและให้ตรวจสอบความถูกต้องว่าเป็นรถที่มีหลักฐานการครอบครองถูกต้องหรือไม่ อย่างไรหากพบการกระทำผิดให้มีการขยายผลและดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทุกรายอย่างจริงจัง ผลการปฏิบัติในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์รถยนต์ สาม รายในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรหนองพอกและสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัยจับกุมผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ สี่ รายพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดสถานีตำรวจภูธรเสลภูมิสถานีตำรวจภูธรศรีสมเด็จและสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัยตรวจยึดรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยในความผิดคดีลักทรัพย์และอาจนำไปใช้ในการแข่งรถในทางจำนวน ห้าสิบเจ็ด คันตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดจึงขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเก็บรักษารถยนต์รถจักรยานยนต์ของตนให้ดีเมื่อจอดรถต้องล็อกรถหรือถอดกุญแจรถออกเพื่อป้องกันไม่ให้คนร้ายลักทรัพย์ได้รวมทั้งประชาสัมพันธ์การดัดแปลงสภาพรถที่ไม่ปลอดภัยการแข่งรถในทางเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ท่านรองผู้บังคับการท่านหัวหน้าสถานีนะครับ สื่อมวลชนนะครับวันนี้ตำรวจ ภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขออนุญาต แถลงข่าวเกี่ยวกับ นโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกวดขันการแข่งรถในทางนะครับซึ่งสร้างความเดือดร้อน นะครับที่ชาวบ้าน โทรมาแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ว่าได้รับความเดือดร้อนจาก กลุ่มที่จับกลุ่มกันแข่งรถในทางนะครับรถแต่งรถซิ่งนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์ในเขตพื้นที่นะครับ ในวันนี้นะครับผลการปฏิบัตินะครับของสภ.เมืองนะครับมีการ ตรวจยึดรถ ที่ เสียงดังดัดแปลง นะครับ เช่น ท่อไอเสียก็ดีนะครับบางพวกนี้นะครับไม่มีการติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับไม่มีการทำพรบ คนที่สามนะครับส่งเสียงดังนะครับ เจ้าที่สงสัยเชื่อว่าเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาหรือว่า ได้มาโดยมิชอบโดยผิดกฎหมายนะครับเจ้าที่ตำรวจ ในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเรานี่เป็นบางส่วนนะครับเราไม่ได้เอามาทั้งทั้งภาพนะครับ ซึ่งผลการปฏิบัติในรอบ เดือนนี้นะครับทำให้เหลือแค่สี่รายนะครับก็เป็นผลจากการเรากวดขัน ตรวจยึด รถเสียงดังเนี่ย ที่สภ.หนองฮี ที่เจ้าที่ตำรวจไปยึด รถจักรยาน มี อาจจะเอาไปใช้ในการ แข่งรถในทางนะครับพรบอะไรต่างๆไม่มีหมดนะครับ เจ้าที่ตำรวจก็ ใช้อำนาจนะครับตาม ตาม นะครับอันสงสัยว่ารถที่จะ ก่อให้เกิดการ สองและสิบเอ็ดก็เอามาตรวจยึดแล้วก็เป็นคลิปข่าวที่ มีการ กล่าว อะไรจริงๆจริงๆแล้ว เจ้าที่เราก็แทบจะทนทราบว่าเราทำตามหน้าที่นะครับไม่ใช่ว่า จะไป ไปหาเรื่องอะไรชาวบ้านนะครับนะครับ ครับก็ อยากชี้แจงสื่อมวลชนด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่ง ที่นะครับก็คือคลิปที่ วัยรุ่นนะครับ ไปทำร้ายพระนะครับพระหรือพระสงฆ์ที่เดินอยู่ ตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเขตอำเภอเมืองนะครับเส้น เส้นไปจตุนะครับก็คือเส้นจตุรพักษ์พิมานเมืองนะครับเขตตำบล เขตบ้านเปือยตำบลตำบลรอบเมืองนะครับ ผมก็สั่งการไปให้ ตรวจสอบโดยเฉพาะเรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการ ท่านพลตำรวจโท ยันยงเวชโอสถก็ได้สั่งการลงมาด้วยกำชับมาว่าต้องจับกุมให้ได้แล้วเมื่อคืนนี้ ทางชุดสืบสวนเมืองก็ได้ไปสืบสวนแล้วก็ติดตาม ผู้ก่อเหตุมาแล้วนะครับ ข้อเท็จจริง จริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกดูในคลิปก็โจมตีนะครับว่าเอ๊ะทำไมเป็นชาวพุทธหรือเปล่าทำไมถึงไปทำร้ายพระเตะพระอะไรเงี้ยนะครับ ข้อเท็จจริงเขาเขาขี่จักรยานยนต์มานะครับเขาเห็นพระ ธุดงค์เดินตากแดดมาเหงื่อโชกก็ มีจิตนะครับมีจิตเป็นกุศลนะก็ไปซื้อน้ำซื้อนม นะครับแล้วก็เอามาถวายพระนะครับ น้ำดื่มแล้วก็นมกล่อง แล้วก็พร้อมกับถวายเงินไปหนึ่งร้อยปรากฏว่า พระบอกว่าขอเป็นกาแฟไม่เอานม เจ้าตัวก็ไปเปลี่ยนนะไปเปลี่ยนมาเป็นกาแฟมาถวาย แต่เจ้าตัวก็ดันสังเกตว่าเอ๊ะพระอะไรทำไมใส่รองเท้าผ้าใบทำไมผมยาวมีหนวดอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีการสอบถามว่าพระปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ พระก็เอาใบสุทธิอะไรมาให้ดูปรากฏเขาก็มองว่ามันมันน่าจะใบนี้มันน่าจะขาดอะไรเนี่ยเหมือนเรา ก็เลยสงสัยว่าจะเป็นพระปลอมก็เลยขอเงินคืนวันนี้นะพระไม่ให้พระก็เดินหนี ก็เลยมีการ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามแล้วก็โต้เถียงกันนะครับพระก็ไม่คืนเงินให้ก็เลยมีการโต้เถียงกัน ก็เลยมีการ ทำร้ายอะไรเงี้ยนะครับตามคลิปที่ปรากฏอันนี้เป็นคำให้การของผู้ก่อเหตุนะครับส่วน รายละเอียด ที่มีคนแชร์อะไรต่างๆเยอะๆท่านก็เห็นอยู่ทีนี้รายละเอียดจริงๆผมว่าเห็นเจ้าตัวกับสื่อมวลชนเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับข้อเท็จจริงยังไงอยากให้สื่อมวลชนลองสอบถามเจ้าตัวดูว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่านะครับปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยากชี้แจงให้พี่น้องประชาชนนะครับว่า สิ่งที่เจ้าที่ตำรวจทำไปนะครับเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในสังคมนะครับแกล้งพี่น้องประชาชนแต่ประการใดนะ นะรถเสียงดังท่านก็ทราบดีอยู่ท่านนอนหลับอยู่ดึกๆนะครับ เราก็ต้องสะดุ้งตื่นเราขับรถยนต์อยู่มีการแข่งรถกัน เฉี่ยวชนอาจจะโดนรุมทำร้ายหรืออะไรจากกลุ่มวัยรุ่นอะไรต่างๆนะครับ เรื่องว่ารถจะเป็นรถโจรกรรมมานะครับแล้วก็ฝาก พี่น้องประชาชนนะครับที่ชอบซื้อรถที่ไม่มีหลักฐาน นะครับไม่มีหลักฐานคู่มือนะครับ ท่านอาจจะซื้อรถที่ถูกโจรกรรมมานะครับถ้ามีการแจ้งหายไว้เจ้าที่ตรวจสอบไม่มีหลักฐาน และมีการถ้าตรวจสอบพบในระบบว่ามีการแจ้งหายไว้ เจ้าของมาขอรับคืนนะครับท่านจะต้องถูกดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์หรือรับของโจร มันไม่คุ้มกัน แล้วท่านใช้รถที่ไม่ทำพรบเพราะทำไม่ได้เพราะท่านไปซื้อรถที่ไม่ถูกต้องมา ไปก่อเหตุ เช่นไปเฉี่ยวชน นะครับ มันก็ถ้าตายถ้าเจ็บนะครับไม่มีพรบคุ้มครองอะไรเลยนะครับมันจะเป็นปัญหายุ่งยากมากนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าอย่าไปซื้อรถประเภทนี้มานะครับ แล้วก็ฝากดูลูกหลาน นะครับถ้าเป็นเยาวชนมาแข่งรถนะครับ ท่านผู้ปกครองก็ต้องถูกดำเนินคดี ตามพรบควบคุมเด็กและเยาวชนนะครับอันเป็นความผิดนะครับซึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย รัฐบาลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไปเพื่อ รักษาความสงบ ให้พี่น้องประชาชนนะครับไม่มีคิดที่จะกลั่นแกล้งพี่น้องประชาชนแต่ประการใดนะครับตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดเราขอชี้แจงเพื่อทราบครับทางสื่อมวลชน อย่างเงี้ย ก็แปลงสภาพนี่ก็ท่อเรายังไม่ได้ถอดนะเนี่ย
ครับนี่คือรถนะที่แต่งนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการแต่งท่อไอเสียที่เป็นเสียงดังเกินกว่ากฎหมายกำหนด
อย่างเงี้ย
หรือว่าใช้ล้อนะครับ
ท่อ
มีแต่ท่อใหญ่ๆงั้นนะ
ท่อใหญ่ๆ
สามสี่คันในนั้นท่อแบบบ้มบ้มบ้มเนี่ยนะ
อย่างเงี้ยนะครับ
พวกนี้มีแต่ร้อยขึ้นทั้งนั้นครับเสียงมีแต่ร้อยขึ้นทั้งนั้น เสียงดังร้อยกว่าทั้งนั้นครับ
อย่างเงี้ยเราปล่อยให้ขี่ในทางได้ไหม
ดูนะครับคุณสื่อมวลชนดูนะครับ
เนี่ย
นะตรงปลายท่อนะเป็นไงท่อมันท่อเล็กๆมันใหญ่
ท่ออย่างเงี้ย แต่งอย่างเงี้ย อุปกรณ์เผื่อพวกเวลาจะเลี้ยวอะไรคันหลังก็ไม่รู้กระจกมองหลังก็ไม่มี
เอามือล้วงเข้าไปได้เลย
ทะเบียนที่สำคัญคือไม่รู้ว่ารถ ยำมาจากรถอะไรเครื่องอาจจะขโมยมานะครับ พวกนี้ มันเป็นรถยำมาแบบแล้วก็เอามาก่อความเดือดร้อนรำคาญ นะครับ นั่นเลย
โจรกรรมมาก็ได้นะครับอาจจะเป็นรถที่ขโมยมา แต่ว่าเจ้าของรถยังไม่มาตรวจสอบยังไม่รู้จักนะ เอามาด้านหน้าเลยครับมาด้านหน้าเลยมาแว้นแว้นแว้นเป็นยังไงแว้นแว้นแว้น อันนี้คือ เครื่องตรวจวัด ครับ การตรวจโทปฐมพงศ์พุทธราสารวัตรจราจรสพเมืองเรศจะวัดนะครับ อ่า วัดได้ เท่าไหร่ครับ ร้อยสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกินกว่ากฎหมายกำหนดครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ ขอโทษแหม
เก้าสิบห้าเดซิเบล
จับจะเมาหลาย
ให้ให้สัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยว
เดซิเบลครับเดซิเบลนะ ครับ ครับเท่าไหร่ครับสารวัตรครับ ร้อยสิบเจ็ดจุดห้าใกล้เคียงกันมากครับเมื่อกี้ร้อยสิบแปด นะครับ ครับ ครับเท่าไหร่ครับสารวัตรครับ ร้อยสิบเจ็ดจุดห้าใกล้เคียงกันมากครับเมื่อกี้ร้อยสิบแปด นะครับ เอาวัยรุ่นที่ดูอยู่นะครับอย่าเลียนแบบอย่าเอาไปเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าตำรวจเจอแล้วเราจะเจอแล้วจะจับจับแล้วก็เอาท่อของท่านมาบด เมื่อเช้านี้มีน้องวัยรุ่นอยู่คนหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าแถลงข่าวเสร็จแล้วผมขอได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้เพราะเป็นรถที่ถูกผิดกฎหมายเจ้าก็ขับไม่ได้เป็นรถที่เสียงดัง เป็นท่อที่เสียงดังนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้ไปแล้วเป็นยังไงตั้งแต่ ลุ้นกัน สีขาวๆนี่แบนไหมปีที่แล้วไม่แบน อ๋อปีนี้แบนครับแบนแบน